ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมา ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำเพื่อ ใช้ในการเกษตรนะครับ เยี่ยมสวน อันนี้จะเป็นคอกหมูเพิ่นนะครับ สวนมหิวันนะครับ หรือว่ารู้จักกันนะพ่อโต้งนะครับ
ผมไม่ได้เป็นหลอดนี่เลยอยากนะ เชื้อแล้วเป็นน้ำ
น้ำขี้หมู ตัวนี้เป็นน้ำบ่อบำบัดขี้หมูเพิ่น โอ้ เขาเพิ่นงามนะครับ เกษตร สวนเกษตรผสมผสานปลูกต้นหมกต้นไม้ ปลูกทุกอย่างอีหลีต้นน้ำคันแทนา ธิดา
บักกะมดอันกลมสาลีได้น่ะหน่วยกลมๆน้ำตองปั่นหวานเป็นอะไรได้น่ะ
โอ้
ซื้อมากินละ500ได้น่ะ
นั่นน่ะ
เออ
โอ้
มันพันดีนะ
พันหายาก
เออกลมสาลี เขาจะเอาเส้นใดดีมัน
พ่อสิสูบอยู่ไส
นี่ตัวนี้
หลวงทำเลครับ
ยังมันไล่สดบ่ได้
คลิป
เนี่ย โอ้ยอันนี้ว่าเฮ็ดห่มมัน เดี๋ยวออกมื้อนี้ละ
สิสูบอยู่นี่สิ
เออว่านี่ซัมเมอร์ตัวเก่ามันอยู่นี่
ตัวเก่า
อยู่ใต้นี่
อันมันเป็นหยังแปลงไฟใส่บ่
ใส่เครื่องทำไฟใส่เครื่องปั่นไฟ
โอ้เครื่องปั่นไฟปั่น
มันสิใส่
ใส่ AC
อันนี้หลาย แล้วว่าเขา
ลองปั๊บ ขึ้นมาปั๊บเลยครับ <laughs> ครับนี่เทส ปั๊มซัมเมอร์นะครับ นี่ย้อนลงไปอยู่ที่7เมตรนะครับระดับน้ำอยู่3เมตร4เมตรนะครับระดับน้ำอยู่ที่4เมตรนะครับ
ย้อนได้ตื่นไหม
ย้อนแบบตื่นเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า อยู่บ่อเก่ามันมีท่อขาดนะครับ ก็เลยย้อนลงได้แค่7เมตรระดับน้ำอยู่3เมตรนะครับ ตัวนี้ แห้งครึ่งเลยเนาะ เอาย้อนลงไป
550 วัตต์ตัวนี้
โอ้550วัตต์ครับ
สุดยอดสุดยอด
<laughs> นี่พอตรงนั้นลูกค้านะครับเป็นไป เอาอยู่กับพี่ต้นนะครับอยู่ปทุมราช ตัวนี้ใส่ขนาด2แผงนะครับ
เต็มกำลังเลยตอนนี้เนี่ย
แผง330วัตต์2แผงนะครับ ต่อขนาดนะครับ
ทำงานเต็มกำลังเลยครับ
เต็มท่อเลยมันบ่ โอ
วัดมันที่เรายืมเครื่อง
้
มันบ่เลิกมันไหลแห้งเนาะ
แม่นครับ
รอบที่556นะครับ56รอบต่อวินาทีนะครับ
แต่ว่าขับมันสิขึ้นแข่งกันได้ว่ากันล่ะ
ได้เต็มสเปค
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
เนาะ
ได้เต็มสเปครอบเลยครับ
ระยะหันไปแค่ระยะแค่4 เมตรนึงเนาะ โอ้ยคือเก่ามันล่ะมันบ่อยู่ดอกต้องปลูกเอายางปลูกที่ดี
เบื้องน้ำครับ เต็มท่อเลยครับ
ก็ไปเอาขอรถจาก
รอมันไว้
แมน
นิ้วสองมาหานิ้วเครื่อง
ว่าน้ำที่ท่านบ่รอมันก่อน
แมนครับ
ปึ๊บนี่ก็ติลงนี่ไปใส่แท่งหน้าหมู นี่ก็คนใส่
มัน ลงตื่นแง่7 เมตรกว่า
ครับตอนนี้ฟ้าสลัวสลัวบ่มีแดดครับ รอบได้อยู่ที่ 200รอบ
แม่นว่าผ่านตัว กันอยู่บ่
บ่มีแดดบ่มีแดด <laughs> ครึมๆครับ ครึมๆยังได้น้ำนะครับตัวนี้ย้อนลงไป7 เมตรนะครับ